คนเนี่ยควรจะต้องกลับมาดูแลตัวเองในสุขภาพองค์รวมของเราค่ะ การดูแลสุขภาพองค์รวมที่มากับคำว่าความสวยความงามนะคะ การอาหารทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาวะของเราที่ดียิ่งขึ้นนะคะมากไปกว่านั้นนะคะ ก็คือการทำให้สุขภาวะร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขค่ะ นี่คือเหตุผลหนึ่งนะคะที่สปาได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่พูดถึงประเทศไทยอะค่ะสิ่งที่เขาจะนึกถึงเนี่ยก็คือสปานะคะ โดยเฉพาะ
อืม
Wellness Spa ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า
อืม
Wellness Spa เนี่ยคืออะไร และทำไมจะต้องเป็น Wellness Spa ค่ะ Wellness Spa นะคะ อธิบายง่ายๆเลยค่ะ มันเป็นสปาร่วมสมัยค่ะ มันเป็นการรวมเอาการปฏิบัติทางการแพทย์ทั้งหมด ทั้งแพทย์องค์รวมแล้วก็แพทย์ทางเลือกเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันนะคะ เป็นการเชื่อมต่อของมนุษย์กับธรรมชาติค่ะ ที่มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การออกกำลังกายต่างๆนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยได้รับความผ่อนคลายและที่สำคัญค่ะต้องมีความสุขค่ะ รวมถึงการนั่งทำสมาธิต่างๆนะคะ การบำบัดด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยล้วนแต่เป็นการทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยมีความสุข โดยเฉพาะการนวดค่ะ ต้องไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะว่าทุกท่านเนี่ยก็ผ่านการนวดมาแล้วบ้าง ตัวเองเนี่ยก็ผ่านการนวดมาเยอะเหมือนกันนะคะ การนวดเนี่ยค่ะจะทำให้เกิดการผ่อนคลายนะคะทำให้เรารู้สึกสบาย แล้วก็อยากจะกลับเข้าไปใช้บริการอีกครั้งหนึ่ง นอกจากการนวดก็ยังมีการนั่งทำสมาธิค่ะ มีใครในที่นี้นั่งทำสมาธิบ้างคะ การทำสมาธิสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องนุ่งขาวห่มขาวนะคะ เราสามารถที่ใส่บิกินี่ก็ได้ ใส่ชุดอะไรก็ได้ไปนั่งทำสมาธิ ซึ่งตัวนี้มันรวมอยู่ใน Wellness Spa ค่ะ
เออ
การนั่งทำสมาธินะคะ มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งสารแห่งความสุขออกมาได้นะคะ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนทราบค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ มีการนำเสนอทั้งไม่ว่าจะในอินเทอร์เน็ต ในตามWellness Spa ต่างๆ หรือ Wellness Center ต่างๆ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังทราบอีกว่าเราจะมีความสุขได้เนี่ยสมองของเราค่ะ มันจะต้องสั่งการนะคะว่าทำยังไงเนี่ยมันถึงจะมีความสุข อันดับแรกเลยค่ะ ก็คือจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อย 20 นาที แค่พูดแค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ นอกจากเราจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอได้ถึง 20 นาทีเนี่ย เราจะต้องรับประทานอาหารที่มีโปรตีนด้วยค่ะ จะต้องนั่งทำสมาธิ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ พอเราทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ย สมองก็จะสั่งการเลยค่ะว่าให้เราหลั่งสารแห่งความสุขออกมา สารเหล่านี้จะมีอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยคือเอนโดฟิน อันนี้ไม่ใช่ไดเอนโดฟินนะคะ มีเอนโดฟิน มีโดปามีน แล้วก็มีเซโรโทนินค่ะ
อืม
ตอนนี้ทุกท่านหลั่งออกมาหรือยังคะ ได้มาอยู่ที่ hall แห่งนี้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเอนโดฟินก็ต้องหลั่งแล้วล่ะค่ะ
อืม
ทุกคนทราบมาเลยว่า ณ ตอนนี้ว่าเราจะมีความสุขจะต้องมีสารแห่งความสุข 3 ตัวใช่ไหมคะ แต่ทุกคนไม่เคยทราบเลยค่ะว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกาย ไม่จำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง หรือไม่จำเป็นต้องนั่งทำสมาธิ อายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆเนาะ ถ้าทำสมาธิก็ต้องใช้ไขข้ออาจจะมีการปวดไขข้อได้ เรามาดูค่ะสิ่งใหม่ สิ่งที่ทุกคนไม่เคยทราบ แต่กำลังจะทราบณตอนนี้นะคะ มันจะมีการนำสิ่งสิ่งหนึ่งมาใช้สิ่งนั้นเราเรียกว่า microcurrent ค่ะ
อืม
microcurrent คืออะไรคะ microcurrent คือกระแสไฟขนาดอ่อนๆนะคะ ตัว microcurrent ตัวนี้ถูกนำมาใช้ในการรักษาเกี่ยวกับทางด้านกายภาพบำบัด ในพวก wellness spa ต่างๆเนี่ยมานานแล้วค่ะ แต่ไม่มีใครทราบ เนื่องจากว่าตัว microcurrent นะคะมันจะต้องมีการศึกษาทางเชิงลึก มันเป็นความละเอียดอ่อนในการที่ใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ในการบำบัด มาใช้ในการทำเพื่อให้สุขภาพของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ ในการศึกษาตัวกระแสไฟอ่อนๆ หรือ microcurrent นะคะมันมีขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยาก และจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ควบคุมการดูแล ควบคุมการทดลองอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่ประกอบไปด้วยแพทย์ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยหลาย ๆ แขนงเอามารวมกันนะคะ ตัวการศึกษาเชิงลึกเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ ก็ต้องมีการทดสอบในขนาดที่ขนาดเล็กก็คือทำในหลอดทดลอง การทดลองกับทุกชนิดนะคะจะต้องเริ่มจากหลอดทดลอง เพื่อหาโปรโตคอลหรือหาแนวทางในการทดสอบออกมาให้ได้ พอหาแนวทางออกมาได้ปุ๊บเนี่ยค่ะก็มาใช้ในสัตว์ทดลอง เหตุผลในการที่ใช้ในสัตว์ทดลองเนี่ยหลายคนเนี่ยถ้าเป็นคนที่แบบว่ารักสัตว์รักน้องทั้งหลายแหละนะคะ สัตว์ที่เรามาทดลองอะค่ะมันไม่ใช่สิ่งที่น่ารักสำหรับเราเลยนะคะ มีใครจะเอาน้องหนูมาจุ๊บกันบ้างไหมคะ น้องหนูที่ไม่มีขน เป็นหนูเปลือยอะค่ะ เคยเห็นหนูเปลือยหนูที่ไม่มีขนนะคะ ส่วนมากก็ใช้เป็นลักษณะแบบนั้น เอาน้องพวกนี้มาทำเพื่ออะไร เพื่อดูความปลอดภัยของมนุษย์ค่ะ เมื่อเราใช้ทั้งตัวที่เป็นการทดลองในหลอดทดลอง ใช้ในสัตว์ทดลอง มีโปรโตคอลออกมาแล้ว มีความปลอดภัยออกมาแล้ว ถึงจะมาใช้ในมนุษย์ ซึ่งก็คือเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งการที่เราเอามาใช้ในมนุษย์เนี่ยมันต้องมีการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วว่ามันปลอดภัยใช่ไหมคะ จากทั้งหมดที่พูดมาค่ะ ก็จะเห็นเลยว่า microcurrent เนี่ยมีประโยชน์มาก แต่มันมีการนำมาใช้เนี่ยในวงการความงามไม่ว่าจะเป็น wellness หรืออะไรเนี่ยค่อนข้างน้อย หรือไม่มีใครหยิบมันมาใช้เลย เหตุผลอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะมันคือกระแสไฟ นะคะ แต่ทุกคนทราบไหมคะว่า microcurrent ถึงมันจะเป็นกระแสไฟอะค่ะ แต่กระแสไฟของมันเนี่ยน้อยกว่า 1 มิลลิแอมแปร์
อืม
ในร่างกายของคนเราเนี่ยร่างกายเราผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาใช้เนี่ยอยู่ที่ 1 มิลลิแอมแปร์ถึง 5 มิลลิแอมแปร์นะคะ และกระแสไฟที่ทำให้เราเป็นอันตรายเนี่ยอยู่ที่ 50 มิลลิแอมแปร์ค่ะ เจ้าตัว microcurrent เนี่ยนะคะมีความปลอดภัยมาก เพราะมันน้อยกว่า 1 มิลลิแอมแปร์ค่ะ ทีนี้ อาจารย์ก็สนใจเนาะว่า เอ้ยทำไมมันถึงใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยขนาดอ่อนๆเนี่ยในการรักษาสุขภาพได้ ก็เลยไปค้นดู paper นะคะ ก็ดูงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกที่ติด1ใน 10 ของโลก แล้วก็จากงานวิจัยจากมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ แนะนำให้รู้จักเลยนะคะ จะยกตัวอย่างให้ฟังสัก 4-5 อัน เพื่อสร้างความมั่นใจว่าไอ้เจ้ากระแส microcurrent เนี่ยมันมีความปลอดภัยของเราจริง ๆ งานวิจัยอันแรกค่ะได้มาจาก Johns Hopkins University นะคะ
โอ้
เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำติด1ใน 10 มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกมาตลอด และ Johns Hopkins เนี่ยค่ะก็ยังเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านการแพทย์ติด1ใน 5 นะคะทั้งทางด้านการแพทย์แล้วก็วิทยาศาสตร์สุขภาพ จอห์นฮอสกินเนี่ยค่ะได้ศึกษาทดลองว่าไอ้เจ้ากระแส microcurrent เนี่ยมันสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตและการฟื้นฟูของเนื้อเยื่อได้หรือเปล่า ปรากฏว่าไอ้เจ้า microcurrent เนี่ยค่ะสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อได้อย่างสม่ำเสมอนะคะทำให้ร่างกายของเราที่อ่อนล้าหรือว่าบาดเจ็บเนี่ยได้รับการเยียวยาจนมีสุขภาพที่ดี โดยที่เจ้า microcurrent เนี่ยค่ะมันไปกระตุ้นทำให้ไมโตคอนเดรียของเราเนี่ยสร้างพลังงานออกมาตัวหนึ่งเรียกว่าพลังงาน ATP หรือว่าอะดีโนซีนไตรฟอสเฟต อย่าเพิ่งเบื่อนะคะมันอาจจะเป็นชื่อวิทยาศาสตร์นิดนึงเนื่องจากมันเป็นวิชาการเนาะเวลาที่เราไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยมันจะได้มีความน่าเชื่อถือมาก งานวิจัยอันที่2ค่ะเป็นงานวิจัยจากประเทศแคนาดานะคะจาก McMaster University ค่ะ เขาก็ได้
อืม
ศึกษาว่าไอ้ตัวกระแส microcurrent เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยลดอาการบวมน้ำของร่างกายได้หรือเปล่า
อืม
ทุกคนจะต้องเคยเกิดอาการบวมน้ำโดยเฉพาะคนที่ชอบกินมาม่าตอนดึกๆตื่นขึ้นมาหน้าบวมขาบวมเท้าบวมมีไหมคะอาจารย์เป็นบ่อยเพราะทำงานดึกชอบกินมาม่ามากได้กินมาม่ารู้สึกพลังงานโด
บ่อย บ่อย
ตื่นขึ้นมาบวมเลยค่ะบวมต้องทำยังไงคะ
ขาดไม่ได้
ถ้าไม่คิดอะไรมากก็แบ่งทั้งบวมๆละค่ะแต่ถ้าคิดมากเรามาดูค่ะว่า เขาศึกษามาว่าไอ้เจ้ากระแส microcurrent เนี่ยมันช่วยอะไรบ้าง จากการศึกษาของ McMaster University ค่ะมันบอกได้เลยว่าการที่ร่างกายของเราบวมน้ำเนี่ยมันเกิดมาจากกลไกกลไกนึงเรียกว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มมันทำงานแบบผิดปกติ แล้วเขาก็ศึกษาต่อไปว่าเฮ้ยเจ้า microcurrent เนี่ยมันสามารถทำให้โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเนี่ยทำงานได้เป็นปกติไหมปรากฏว่าผลงานวิจัยออกมาค่ะเจ้าตัวนี้สามารถช่วยได้นะคะมันทำให้โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มของเราเนี่ยทำงานไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นซึ่งมันจะลดอาการบวมได้ค่ะ
ปั๊ม
สองงานวิจัยแรกไปทางฝั่งยุโรปนะคะกลับมาฝั่งเอเชียเราบ้างค่ะมาเจอกับพี่ยุ่นของเราเนาะช่วงนี้บ้านเราร้อนเราไปดูอากาศเย็นๆทางประเทศญี่ปุ่นกันบ้าง
ยุ่น
ตัวนี้ค่ะมาเป็นงานวิจัยของ Osaka Medical and Pharmaceutical University นะคะตัวนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่โดดเด่นทางด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์การแพทย์มากค่ะ เขาได้ศึกษาถึงการสร้างเซลล์กล้ามเนื้อนะคะเขาก็พบว่าไอ้ตัว microcurrent เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการสร้างเซลล์เนื้อเยื่อเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ญี่ปุ่นก็ศึกษาไป เราก็จะต้องไม่ลืมพี่เกาหลีของเราเนาะพี่โอปป้าของเราทั้งหลายแหล่เนี่ยข้ามมาที่ฝั่งเกาหลีใต้ค่ะ ประเทศเกาหลีใต้นะคะโดยคุณยังซกมูลนะคะเขาก็ได้ทำการศึกษาว่าไอ้ตัว microcurrent เนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง มันสามารถที่จะยืนยันงานวิจัยของทางญี่ปุ่นได้เลยค่ะว่าไอ้เจ้ากระแส microcurrent เนี่ยมันช่วยส่งเสริมการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อของเราได้นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะมันยังสามารถสร้างพลังงานซึ่งเป็นพลังงาน ATP แล้วก็ยังช่วยสมานแผลได้ด้วยแสดงว่าตัวนี้นอกจากสังเคราะห์ให้พลังงานเนี่ยมันยัง wound healing เราได้อีกนะคะ สุดท้ายค่ะ งานวิจัยทั้งหมดเลยเนี่ยจะไม่น่าสนใจเลย ถ้ามันขาดความปลอดภัยค่ะ
อืม
จากเอเชียเรากลับมาที่สหราชอาณาจักรนะคะ มาที่ประเทศอังกฤษค่ะ
อังกฤษ
ประเทศอังกฤษโดยมหาวิทยาลัยเคนต์นะคะ ก็ได้ศึกษาว่าเฮ้ยมันมีงานวิจัยเยอะมากเลยที่ศึกษาเกี่ยวกับ microcurrent เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพต่างๆ การกระตุ้นนู่นนี่นั่น อยากจะรู้ว่าทำเนี่ยมันมีผลข้างเคียงกับเราหรือเปล่า มันจะใช้งานไม่ได้เลยค่ะ ถ้ามันเกิดผลข้างเคียงกับมนุษย์ ซึ่ง paper ตัวนี้ค่ะจาก Kent University เนี่ยสามารถที่จะยืนยันได้เลยนะคะว่าการใช้ microcurrent เนี่ยไม่สามารถทำให้เกิดผลข้างเคียงกับมนุษย์ได้ แสดงว่าอะไรคะแสดงว่า
อืม
microcurrent ตัวนี้ปลอดภัยสามารถใช้ได้นะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่ากระแส microcurrent เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ รู้จักกระแส microcurrent แล้วจากไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย รู้จักแต่กระแสไฟต้องช็อต ปัจจุบันกระแสไฟไม่ใช่ช็อตนะคะ กระแสไฟทำให้เราดูดีผอมได้
อืม
เรามาดูค่ะว่าไอ้ microcurrent เนี่ยคืออะไรบ้าง ทุกคนเคยนวดเนาะ มีใครที่นี่ไม่เคยนวดบ้างคะ อาจารย์เนี่ยนวดมาก ชอบ ทำงานเยอะก็ต้องนวดเพราะมันคลายกล้ามเนื้อได้ เรามาดูค่ะว่าขั้นกว่าของการนวดเนี่ยมันคืออะไร ในสปาหรือการนวดบำบัดต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะช่วยแค่คลายกล้ามเนื้อ แต่มันจะไม่มีผลต่อการสร้างโปรตีน ต่อการสร้างเซลล์ ต่อการซ่อมแซม ต่อการให้พลังงานชีวิตของเรานะคะ แต่ถ้าเผื่อสมมติว่าเราใช้การนวดเนี่ยควบคู่กับกระแสไฟ microcurrent เนี่ย เราพบว่ามันน่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้มันมากยิ่งขึ้น และมากไปกว่านั้นค่ะ โลกไม่ได้หยุดอยู่แค่ microcurrent นูสกินก็ไม่เคยหยุดอยู่ที่ microcurrent เราก้าวเข้าไปถึงขั้นกว่า เป็นนวัตกรรม เป็นเทคโนโลยีที่สูงกว่า คือเราได้พัฒนาไปถึง Adaptive MicroCurrent ค่ะ
Adaptive MicroCurrent
อาจารย์ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ รับชมภาพบนเวทีทัศน์ แล้วก็ดูสิคะว่าตรงหน้าจอเนี่ย นอกจากจะมีรูปอาจารย์มีอะไรบ้าง ก็จะมีกระแสใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นเลยว่ามันจะเกิดกระแส กระแสตัวนี้ก็คือการสลับขั้วนะคะ อันนี้คือขั้วไฟฟ้าของ Adaptive MicroCurrent มันคือขั้นกว่าของ MicroCurrent ค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้า Adaptive MicroCurrent ตัวนี้จะไปกระตุ้นในระดับเซลล์เนี่ยทำให้ไมโตคอนเดรียเนี่ยเกิดการสร้างพลังงาน ATP ขึ้นมาค่ะ พูดมาตั้งเยอะตั้งแยะ ATP คืออะไร รู้อยู่คนเดียว เอาอย่างนี้ค่ะ เราย้อนกลับไปในอดีต สมัยที่เรายังเป็นนักเรียน ไปดูซิว่าตอนที่เราเรียนโครงสร้างของเซลล์ยังจะมีใครจำได้บ้างนะคะ เรามาดูค่ะ สิ่งที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยเราเรียกว่าไมโตคอนเดรียนะคะ ไมโตคอนเดรียเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับโรงงานโรงงานหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ผลิตพลังงานนะคะ เจ้าตัวไมโตคอนเดรียตัวนี้ให้เราสังเกตว่ามันจะมีลักษณะของการพับไปพับมาเขาเรียกว่าเป็นการพับแบบลามิน่า เหตุผลที่มันจะต้องพับไปพับมาเนี่ยเพราะมันจะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะในการสร้างพลังงานให้กับชีวิตของเรา เซลล์เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์เล็กๆหลายๆตัวมารวมตัวกันเป็นร่างกาย ไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตแหวกเนื้อออกมาบางทีอาจจะไม่เห็นไมโตคอนเดรียเลยก็ได้นะคะ ไอ้เจ้า microcurrent เนี่ยค่ะมันเข้าไปกระตุ้นไมโตคอนเดรียทำให้เกิดการสร้างพลังงานที่เรียกว่าพลังงาน ATP หรืออะดีโนซีนไตรฟอสเฟตค่ะ เราก็จะเห็นได้เลยใช่ไหมคะว่าไอ้เจ้าไมโตคอนเดรียเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นโรงงาน ATP เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับพลังของชีวิตของเรานั่นเองนะคะ การที่ร่างกายหรือว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีพลังงานเนี่ยมันทำให้เซลล์ของเราเนี่ยสามารถซ่อมแซมได้นะคะ ฟื้นฟูชีวิตของเซลล์ได้ มันก็เลยถูกเรียกว่าเป็นพลังงานของชีวิตค่ะ เราก็มาดูนะคะว่าการใช้ประโยชน์จากการศึกษาวิจัยเนี่ย พบว่าตัว adaptive MicroCurrent ของเราเนี่ยค่ะ มันช่วยอะไรได้บ้าง อันดับแรก MicroCurrent ก่อนค่ะ MicroCurrent เนี่ยมันช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างพลังงานค่ะ ช่วยในการสลายไขมันทำให้เกิดการกระชับสัดส่วนได้ ตอบโจทย์ของเราไหมคะ เมื่อกี้คุ้นๆ ตอนที่อาจารย์อยู่หลังเวที กระตุ้นกระชับ ปรับสมดุลทุกคนจำได้ กระตุ้นยังไงเรามาดูค่ะ MicroCurrent นะคะ กระตุ้นการไหลเวียนของร่างกายค่ะ ในร่างกายของเราเนี่ยมีระบบของเหลวอยู่ใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆเราก็มีเลือดเนาะทุกคนก็รู้จักเส้นเลือด โดนมีดบาดปุ๊บเลือดไหลแดงเลย ไม่มีใครเลือดเป็นสีน้ำเงินเนาะเลือดสีแดงพอมันสีแดงรู้ไหมคะว่าการที่เลือดของเรามีสีแดงเนี่ยมันเกิดจากเซลล์เม็ดเลือดแดงของเรา ถ้าเผื่อ MicroCurrent เนี่ยค่ะ การที่ MicroCurrent เนี่ยมันไปกระตุ้นทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวเส้นเลือดแดงเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยมันจะลำเลียงออกซิเจนเนี่ยออกไปทั่วร่างกาย การที่ออกซิเจนเนี่ยถูกลำเลียงไปทั่วร่างกายอะค่ะ มันทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างแล้วก็กระจ่างใส
มันก็แดงมีออกซิเจน อื
นะคะ อันนี้คือการกระตุ้น
ม
อันที่สองค่ะก็คือการกระชับ ในการกระชับเนี่ย MicroCurrent เนี่ยค่ะช่วยในการกระตุ้นทำให้เกิดการลดการบวมทำให้โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มทำงานได้ดีขึ้น กระตุ้นทำให้มันเกิดพลังงาน ช่วยในการย่อยแล้วก็สลายไขมันทำให้เราใช้วิธีการนี้ค่ะในการลดไขมันในร่างกาย ไขมันในที่นี้คือไขมันใต้ผิวหนังนะคะ ไขมันในเส้นเลือดไม่เกี่ยวเนาะก็ใช้ในการกระตุ้นพลังงานทำให้เกิดการสลายไขมันทำให้กระชับสัดส่วนได้ ลดการเกิดเซลลูไลท์ค่ะ สุดท้ายค่ะ มันจะไม่ได้อะไรเลย ถ้ามันไม่ปรับมาสู่สมดุลนะคะ
ปรับสมดุล อ่า
ในการที่เราสลายไขมันลดเซลลูไลท์อะค่ะ แล้วก็ทำให้blood circulation หรือว่าระบบการไหลเวียนในร่างกายเราดีขึ้นเนี่ย มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่สมดุล พอร่างกายของเราเข้าสู่สมดุล เราผ่อนคลาย เรารู้สึกมีความสุข สมองก็สั่งการให้เราหลั่งสารแห่งความสุขออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากตัว MicroCurrent เนี่ยจะช่วยทำให้กระตุ้นกระชับแล้วก็ปรับสมดุลนะคะ ตัวของเราตัวนี้ Nu Skin เนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ MicroCurrent นะคะ Nu Skin เนี่ยก้าวไปถึงขั้น Adaptive MicroCurrent Adaptive MicroCurrent เนี่ยเป็นการผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่ๆ เอามาใช้คู่กับกระแสไฟที่เรียกว่า MicroCurrent ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเกิดการสร้างพลังงานชีวิต แล้วก็ช่วยสมานแผล แล้วก็ช่วยส่งเสริมการสร้างโปรตีนได้ด้วยค่ะ พูดมาทั้งหมดนะคะเมื่อกี้เห็นตบมือไปแล้วเนาะตบมืออีกสักครั้งคงไม่เป็นไร อาจารย์อยากจะขอให้เครดิตค่ะกับ Nu Skin นะคะ Nu Skin นะคะสามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีที่ผ่านการศึกษาทางเชิงลึก มาใช้เป็นเครื่องมือแบบ Home Use เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ
อืม
เครื่องมือตัวนั้นน่ะ แค่มือเดียว เนาะตัวนี้ค่ะถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการ wellness เนี่ยอย่างมากมายเลย โดยส่วนตัวค่ะ ตัวเองก็นวดอยู่ด้วยนะคะ เราก็ลองมาสปาหลายหลายรูปแบบเลย ทุกคนยังจำเหตุการณ์เมื่อปี 2019 ได้เนาะมันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโควิด -19 ทุกอย่าง
อืม
freeze หมดเลยประเทศไทยถึงกับขั้น
อืม
shutdown ปิดประเทศ
อืม
เมื่อเปิดประเทศค่ะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหทุกอย่างรีบเร่งทำให้กับเวลาที่เราเสียมาตลอด ปีนั้นนะคะได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับสปาอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าได้รับทุนวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์สปา จากจังหวัดที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก ประกอบไปด้วยเฉพาะที่ตัวเองรับผิดชอบเนาะมีชลบุรี มีใครมาจากชลบุรีไหมคะ รู้ไหมคะว่าเราอยู่ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกเลยนะคะ เราไฮโซมาก มีการตัดถนนผ่าน ไปกระทั่งถึงทะลุไหนต่อไหน มีชลบุรี มีฉะเชิงเทรามีระยอง มีจันทบุรี และมีจังหวัดตราด ตัวเองเนี่ยทำงานหลักๆเราอยู่ที่จังหวัดตราด มีใครมาจากจังหวัดตราดไหมคะ มีไหมเอ่ย จังหวัดตราดมีเกาะอะไรที่ขึ้นชื่อบ้างคะ เวลาที่ชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย นอกจากจะเป็นสมุย นอกจากจะเป็นพีพีเนี่ย ก็ยังมีเกาะเกาะนี้ค่ะ เกาะนี้คือเกาะช้าง
อ๋อ
เกาะช้างเนี่ยเป็นศูนย์รวมของ Wellness Spa เนี่ยอยู่ที่เนี่ยเยอะมาก ทำงานได้เป็นเดือนไม่ซ้ำที่เลย
ว้าว
และการที่เราทำงานตรงนี้ค่ะทำให้เราได้มีโอกาสได้สัมผัสกับสปา ที่เป็นทั้งสปา high-end แล้วก็สปาพื้นบ้าน สปาพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อมากเลยคือสปาสุ่มไก่เคยลองไหมคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องไปลองนะคะ จะมันมากเลยค่ะ
ปลาสุ่มไก่
ไปลองมาแล้ว ไปมาหลายที่เลย สนุกสนานฮาเฮ เวลาที่เราเนี่ย ไปใช้สปาที่มันเป็น well spa ของแท้เลยอะค่ะ มันจะมีหลายแบบ มี day spa 1วันเนาะ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 8,000 ถึง 12,000 ถ้าเป็นสปา destination ใช้ 2 วัน 1 คืนค่ะ ไปถึงปุ๊บ กว่าเราจะเดินทางไปถึงเนาะ สมมุติว่าเรามาจากกรุงเทพดึงดึงดึงขึ้นเครื่องมา สมมติปีนั้นเครื่องเปิด ขึ้นเครื่องมาลงปุ๊บ นั่งเรือข้ามเกาะไป อย่างเราก็ต้องมี 2 ชั่วโมงแล้วเนาะ ข้ามเกาะไปถึงปุ๊บ เราก็ไปลงทะเบียนค่ะ ถึงเราจะจองคิวแล้วเราก็ต้องไปลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่มเลยค่ะ เขาจะมีบริการน้ำสมุนไพรเพื่อทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย เริ่มมาก็ผ่อนคลายเลยเนาะ จากนั้นเนี่ยก็เลือกแพ็กเกจเลยค่ะ จะนวดแบบไหน จะนวดแบบผ่อนคลาย นวดแบบนวดน้ำมัน นวดเรนน้ำเหลือง นวดลดเซลลูไลท์กระชับ ลดไขมันกระชับสัดส่วนเนี่ยมีหมดนะคะ จากนั้นตกบ่ายๆนั่งทำสมาธิเดินจงกรมชายหาดค่ะ มีความสุขไหมคะ สมองหลั่งและเอนโดรฟินออกมาแล้ว นอนค่ะ 4 ทุ่มนอนค่ะ เราเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนาะยังไม่เที่ยงคืนซินเดอเรลล่าอย่างเราไม่นอนแน่นอน 4 ทุ่มนอนค่ะเป็นอะไรที่ขัดใจมากเพราะเขาปิดไฟหมดเลย ตื่นเช้ามาค่ะรับประทานอาหารแล้วแต่เลยค่ะ เราจะเป็นวีจี้ก็ได้ เราจะเป็นรับประทานอาหารคลีนก็ได้ จะรับประทานอะไรก็ได้เพิ่มโปรตีนอะไรได้หมดเลย จากนั้นก็มีการมีกิจกรรมต่างๆนะคะ จบท้ายด้วยการนวดผ่อนคลายแล้วก็แยกย้ายกันไปค่ะ สิ่งที่ได้รับติด ทำแล้วมันสบาย เอนโดฟินก็หลั่งโดปามีนก็หลั่งเซโรโทนินก็หลั่งนอนหลับพักผ่อนสบายกลับกรุงเทพซื้อคอร์สเลยค่ะ ซื้อคอร์สปุ๊บเนี่ย มันน้อยรายที่เราจะซื้อแล้วแบบอ่ะฉันขอใช้สัก2 ชั่วโมงเขาจะมีให้เรา trial ค่ะ แต่ trial มันก็ยังไม่ฟินเนาะมันต้องซื้อเป็นคอร์สซื้อเป็นคอร์สเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าวันนั้นเราโชคดี
อืม อืม
therapist ว่างเราก็ใช้บริการได้เลย แต่ถ้า therapist ไม่ว่างก็ต้องมีการนัดหมายเนาะพอเรามีการนัดหมายอะค่ะ หาวันที่เราตรง therapist ตรงนัดกันไป บังเอิญใช้บริการแถวบ้าน บ้านอยู่แถวเทพารักษ์ก็ต้องวิ่งผ่านศรีนครินทร์เนาะสี่แยกเทพารักษ์เป็นอะไรที่ขึ้นชื่อลือชาว่าศรีเทพารถติดทั้งปีทั้งชาติ วันไหนมีสอนเช้าค่ะ ไปนอนที่หอพักเลย ออกจากบ้านไม่มีคำว่าทัน ก็ใช้บริการแถวบ้าน เดินทางไปเนี่ยก็ประมาณ1 ชั่วโมง ใช้บริการค่ะ ถ้าคุณเป็นการ ใช้การนวดที่ไม่ใช่นวดผ่อนคลายเนาะเป็นการนวดแบบนวดรีดไขมันนวดกัวซาต่างๆเนี่ยต้องมีการอดอาหารค่ะ อดอาหารต้องอย่างน้อย 30 นาที อดอาหารเสร็จปุ๊บ ถ้าจะนวดผ่อนคลายก็ต้องอาบน้ำอุ่น ต้องแช่น้ำอุ่น เพื่อให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อย่างน้อยๆก็ชั่วโมงหนึ่งแล้ว เวลานวดค่ะ เดินทางไปก็ไกลเนาะมานั่งรอก็นาน นวดอย่างน้อยก็ต้อง2 ชั่วโมง พอนวดเสร็จปุ๊บไม่ใช่นวดเสร็จกลับบ้านได้เลยนะคะ นวดเสร็จเนี่ยถ้าใครที่นวดน้ำมันเนี่ยก็ต้องอาบน้ำถูกไหมคะ ถึงเราจะขับรถมาเหอะเดี๋ยวหนังรถของเราเนี่ยเบาะรถเราเนี่ยหนังมันจะเลอะแล้วก็ต้องอาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็ไม่ใช่ว่าอาบน้ำเสร็จกลับบ้านได้เลย แต่งตัวนั่งให้ร่างกายเนี่ยมันรู้สึกสบาย พร้อมที่จะขับรถกลับบ้านได้ เห็นไหมคะว่ามันใช้เวลานานมาก ถ้าเรามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 4-5 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ในการที่จะไปทำสปาแต่ละครั้งให้สมองมันสั่งให้หลั่งสารเอนโดฟินออกมา ซึ่งมันก็เสียเวลา แล้วก็ถามจริงๆอะว่ามันแพงไหมมันก็แพงเนาะทีนี้เรามาดูค่ะ ตอนที่เราใช้พวกนี้ราคาก็สูง มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเผื่อเรามีอะไรที่มันสามารถจะใช้ได้เลย จะบอกยังไงดีล่ะ ตัวเองเนี่ย พอรู้ว่านูสกินเนี่ย มีนวัตกรรมที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการผ่อนคลายกระตุ้นกระชับแล้วก็ผ่อนคลายได้เนี่ยรู้สึกดีใจมาก รู้สึกว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่จะต้องมาทดแทน การเสียเวลาแทนค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งมันแพงโดยใช่เหตุ ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูกันก่อนเลยว่าไอ้ที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยคืออะไร คาดว่าหลาย ๆ ท่านคงจะเคยเห็นภาพนี้มา แต่รู้ไหมคะว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ปุ่มตัวเนี้ยมันดียังไง เราจะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยถ้าเรารู้จักเครื่องตัวนี้มาเนาะเราจะเรียกว่าปุ่มโหนดค่ะ ให้เราสังเกตลักษณะของปุ่มนะคะ ตัวปุ่มโหนดตัวเนี้ยจะออกแบบมาให้เหมือนกับข้อมือ อันนี้อาจารย์ไม่ได้ส่งมาเองนะคะ ให้ดูข้อมือ ข้อมือตัวนี้เวลาที่เราไปนวดสปาค่ะเขาจะใช้ข้อมือตัวนี้ในการรีดไปตามกล้ามเนื้อของเรา เพราะอะไรคะ เพราะมันสามารถที่จะยืดหยุ่นกับกล้ามเนื้อเราได้ ถูกไหมคะ
อืม
โชคดีเจอ therapist ใจดีก็แล้วไป นวดสบายกลับถึงบ้านฟินเลยค่ะ หลังสามตัวปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย
อืม
แต่ถ้าโชคร้ายเจอ therapist สายโหด เคยเจอไหมคะ กลับมาถึงบ้านเขียวม่วงไปทั้งตัวเลย
เฮ้ย ระบม
ไอ้เจ้าตัวปุ่มโหนดของเราตัวนี้ค่ะ ทุกคนคงยังไม่ทราบ นี่คือนวัตกรรมใหม่ของ Nu Skin ค่ะ เห็นไหมคะว่า Nu Skin ไม่ได้หยุดแค่เทคโนโลยีใหม่ๆ Nu Skin ยังสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ โดยผ่านระบบ Adaptive MicroCurrent ได้ค่ะ ไอ้เจ้าปุ่มนวดตัวนี้ค่ะ ถูกออกแบบให้มามีลักษณะเหมือนกับข้อนิ้วมือ ในการที่เราไถลงไปร่วมกับผลิตภัณฑ์ของ Nu Skin ที่มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์นวดตัวนี้ค่ะ มันเป็นเจลกับโลชั่น ซึ่งทั้งสองตัวนี้มันเป็นนวัตกรรม ageLOC นะคะ สามารถที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยกระตุ้นผิวเราได้กระชับได้แล้วก็ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะไม่ต้องมีการลอกเลียนแบบนะคะ Nu Skin ยื่นจดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อยากจะเลียนแบบเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ไอ้เจ้าปุ่มนวดตัวนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะ ตัวนี้ จะบอกยังไงดี มันไม่มีงานวิจัยรองรับ แต่ว่าได้รับเครื่อง